สวัสดีครับผมบอลนะครับผมและก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะฮะเข้าสู่ช่อง BALL2PLAY ด้วยครับและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 5 กันแล้วครับสำหรับการทำสตูดิโอใหม่นะครับต้องบอกเลยนะครับว่า EP นี้เจอปัญหาหลายจุดมากๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตไปแล้วบ้าง ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะครับคือผมเนี่ยได้ให้ช่างไฟนะครับมาตรวจเช็คเรื่องระบบไฟของที่บ้านนะครับว่ามีอะไรจะต้องเปลี่ยนใหม่ไหมสรุปนะครับก็คือต้องเดินสายไฟใหม่หมดทั้งหลังนะครับและอีกอย่างที่สำคัญเลยคือบ้านหลังนี้ไม่มีสายดิน อันนี้ก็ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับและเราก็ได้บอกนะครับว่าอยากได้ไฟในจุดไหน และก็อยากได้ปลั๊กเพิ่มกี่อันในแต่ละชั้นนะครับอันนี้ก็บอกช่างไว้นะครับเพื่อที่ช่างจะได้เตรียมอุปกรณ์และขนาดสายไฟที่พอเหมาะในการมาเดินสายไฟนั่นเองนะครับหลังจากที่คุยเสร็จนะครับผมก็ต้องรอให้ช่างเนี่ยเขียนแบบแปลนมานะครับเพื่อให้เราดูและประเมินราคาถึงจะลงมือทำต่อได้นั่นเอง
ที่เฮียเอสนะฮะก็เข้าไปวัดพื้นที่หน้าประตูบ้าน
อืม
เพราะว่าเราจะเปลี่ยนประตูบ้านใช่ป่ะถ้าจะสังเกตก็คือประตูบ้านมันเก่ามากมันพังหมดแล้วอันนี้ก็เลยกำลังจะหาข้อมูลนะครับก็ให้เฮียเนี่ยเข้าไปวัดดูว่าประตูเนี่ยทั้งสูงกับกว้างเท่าไหร่
กว้างเท่าไหร่ สูงอยู่ที่2เมตร78กว้าง 3.8
โอเคแล้วเราก็เลยมาหาร้านและราคาว่ามันเท่าไหร่ซึ่งจริงๆอ่ะ
อืม
process เราอยากได้ประตูแบบเดิมก็คือเป็นประตูเหล็กที่แบบ
เรียกว่าประตูยืด
เหมือนที่อันบ้านแหละแต่ว่าเราจะเปลี่ยนอันที่แบบว่ามันสามารถมาใช้งานได้
อันใหม่
อืม
นะครับราคาตารางเมตรละ
นี่ ประตูยืดอยู่ตารางเมตรละเนี่ย 3,600
3,600
3,000
ถ้าเราคำนวณเล่นๆนะ 2.8 คูณ 3.8 อันนี้คือการหาตารางเมตร จะเอากว้างคูณสูง
จะได้ตารางเมตร
จะได้ตารางเมตรมา จะได้ 10.64 ประมาณ
โอ้
11 ตารางเมตร แล้วก็มาคูณที่ราคาเมื่อกี้คือ 3,600 เท่านั้น
เกือบ40,000
ต้องมีเสาพุ่ง
ประตูหน้าบ้านเกือบ40,000ไม่รู้ว่า
บานข้างในอ่ะ
บานข้างในคือปกติแล้วอ่ะประตูเนี้ยมันจะมี2บานขั้นด้วยทุกคนก็คือมีบานนอกที่แบบมันเป็นบานแบบโปร่งแล้วก็มีบานข้างในที่แบบว่าเป็นบานเหล็กทับชั้นหนึ่งที่ปิดทับอ่ะตอนนี้ก็เลยให้เฮียเขาลองหาร้านแล้วก็เสนอราคา
แต่มันมีประตูแบบนี้ครับทุกคนมันดูนี่ เราสามารถให้มันอยู่บานเดียวกันได้ มันเป็นประตูเหล็กยืด พร้อมที่บางตาลในบานเดียว เห็นปะเราไม่ต้องมีสองชั้นแบบที่บ้านอะ
นี่ประตูลิฟต์
เราสามารถทำติดบ้านได้
ติดตรงไหน
ติดหน้าบ้าน
ประตูบ้านไงไม่เราก็หาประตูบ้านไม่ใช่เหรอ
อ๋อเป็นประตูเหล็กอะนะ
น่าจะมี 4-5 หมื่น
เออ
หลังจากที่เมื่อกี้ดูราคาประตูมาราคามันก็โหดดีเหมือนกันนะหลังจากที่ได้รูปของรถมามันก็เลยมีความคิดออกมาว่าถ้าเกิดเป็นประตูแบบล้อเลื่อนอ่ะเหมือนประตูบ้านจัดสรรอ่ะมันน่าจะประหยัดกว่ามันจะเป็นซี่ๆอย่างนี้แหละ แต่ว่าเราทำเป็นทั้งหมด3ชั้นที่คุยไว้นะประมาณ3ชั้นแบบเลื่อนเลื่อนแบบเนี้ย3ชั้น
อ่า
มันก็จะประมาณ หาร3อ่ะหน้าบ้านจะหาร3อ่ะ
สรุปนะครับก็คือจะพยายามทำประตูขึ้นมาเองนะครับผมแต่ต้องมาคุยกับช่างที่ทำบ้านก่อนนะครับว่าสามารถทำได้หรือเปล่า แต่พอมาคุยกับช่างจริงๆครับช่างที่ทำบ้านบอกว่าไม่มั่นใจในการเชื่อมนะครับแผนที่วางไว้ก็เลยพังลงไม่เป็นท่าเลยนะครับกลับมาถึงบ้านนะครับช่างนดกับช่างเอสนะครับก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับก็คุยปรึกษากันจนได้วิธีนะครับที่คิดว่าจะทำเองขึ้นมาจนได้นั่นแหละครับแล้วก็วาดแบบวาดแผนนะครับคำนวณทุกอย่างนะครับจนออกมาได้เป็นแบบนี้เลยครับผมจะยกตัวอย่างให้ทุกๆคนเห็นภาพก่อนนะครับซึ่งขนาดเนี่ยอาจจะยังไม่ลงตัวเพราะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีตอนหน้างานนะครับงั้นก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเอาถังขยะแล้วก็ประตูออกก่อนก่อนอื่นนะครับเราต้องไปซื้อเหล็กมานะครับผมเพื่อเอามาเชื่อมให้เป็นทรงแบบนี้ครับ3ชุดโดยขนาดประมาณเนี่ยอาจจะมีความกว้าง 1.5 เมตรครับแต่ด้านซ้ายสุดเนี่ยเราจะปิดตายนะครับซึ่งมันจะขยับไม่ได้และอีก2ชุดเนี่ยก็อาจจะมีขนาดที่เล็กกว่าหน่อยนะครับผมแล้วก็ติดล้อไว้ด้านล่างและวิธีการใช้นะครับเราก็จะเปิดมาทางเดียวกันครับแบบนี้แล้วเวลาปิดก็แบบนี้นี่ก็จะเป็นสิ่งที่คิดเอาไว้นะครับซึ่งมันควรจะต้องออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แหละถ้าทำได้นะ
ตอนนี้เราก็ถอดกล่องไฟออกไปแล้ว หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมถึงถอดกล่องไฟออกไปใช่ป่ะ
ต้องบอกนะครับว่าจากคลิปที่แล้วครับมีคนเนี่ยทักมาบอกผมเยอะมากครับว่าที่ผมติดปั๊มน้ำแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎหมาย
ผมก็ได้ไปแบบว่าหาข้อมูลมาโอ้มันก็ผิดจริงๆนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายเผื่อคนที่ไม่ทราบนะ อันเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นทางท่อประปารวม ถ้าเกิดเราต่อปั๊มน้ำตรงแบบเนี้ยปั๊มเราดูดน้ำอ่ะน้ำที่ส่งต่อไปบ้านข้างๆอ่ะมันจะไหลเบาลงครับทุกคนเราจะเหมือนกับเป็นการเอาเปรียบเพื่อนบ้านอ่ะยอมรับเลยละกันเพราะว่าจริงๆคือผมก็ไม่ได้รู้แล้วก็ไม่ได้ศึกษาในเรื่องนี้นะครับผมไม่ต้องแบบพิมพ์โทษว่าช่างผิดหรืออะไรผิดนะ ผมผิดเองผมแบบไม่ได้ศึกษาไม่ได้หาข้อมูลนะครับวิธีการที่ทำให้ถูกก็คือหลังจากที่เราต่อจากท่อประปาเราต้องผ่านแท้งหนึ่งแท้งครับเพื่อมา save น้ำให้น้ำไหลเข้ามาในแท้งก่อน แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราจะมีปั๊มน้ำอ่ะก็ได้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมแบบไปดูมาคือ ถ้าเกิดเราต่อแบบเนี้ยเตอร์จะหมุนไวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้อาจจะค่าน้ำแพงเราต้องหาแท้งน้ำมา ซึ่งในตัวบ้านอ่ะผมอ่ะไม่อยากวางแท้งน้ำเอาไว้ตรงหลังบ้านอ่ะเพราะว่ามันจะกินพื้นที่ มองว่าที่วางแท้งน้ำที่ดีที่สุดก็คือตรงนี้แหละก็วางแท้งน้ำตรงนี้แล้วย้ายปั๊มน้ำเข้าไปไว้ข้างในแทน ถ้าเกิดวางแท้งน้ำไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากำลังมีการวางแผนว่าจะเปลี่ยนประตู ซึ่งประตูเนี่ยมันอาจจะมีกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะ ประตูที่เราวางแผนไว้อะมันจะเป็นประตูแบบเลื่อนข้างเดียว มันจะมีพื้นที่ประมาณเมตรกว่า มันจะเป็นเหล็กอย่างเงี้ยปิดตาย เพราะฉะนั้น มันก็จะเหมือนอย่างนี้ครับทุกคน คือประตูเนี่ยมันจะสุดอยู่แค่เนี้ย แล้วสมมติว่ามีแท้งน้ำแท้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำตัวเป็นแท้งน้ำให้ดู และกล่องไฟอะมันอยู่ตรงเนี้ยเท่ากับว่าคนอ่ะมันจะไม่สามารถเข้ามาทำอะไรกับกล่องไฟได้แล้ว ผมก็เลยจะปรับเปลี่ยนทั้งหมด โดยที่เราจะวางแท้งน้ำไว้ข้างในสุดตรงนี้ และปั๊มน้ำไว้ข้างในเอากล่องไฟไว้ข้างในด้วย ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าอยากเอากล่องไฟไว้ด้านในอ่ะคือถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเราไฟดับไฟตกอะไรขึ้นมา มันก็จะสะดวกกว่า เกิดแบบคนจากข้างบนก็เดินลงมาก็เจอแบบตู้ไฟเลย
ไหวเลย
เดี๋ยวรอดูว่าแบบจะออกมาเป็นยังไง ส่วนหนึ่งที่เราจะมาทำในวันนี้นะฮะนั่นก็คือเดี๋ยวเราจะมารื้อไอ้พวกนี้ออกแหม
ไม่ มันไม่ได้สั่นขนาดนั้น สายไฟเหลือ
เขาทำเพื่ออะไร
สายไฟมันเหลือ
คืออะไรเหลือแค่นี้ก็คือเก็บไว้อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เมื่อกี้ออกไปซื้อสีโป๊มาเราจะมาอุดพวกร่องรอยก่อน ว้าว
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ เลอะหมดเลย
เดี๋ยววิธีการปัดออกมันคือต้องปัดแล้วกวาดไม่ใช่ขยี้
โทษโทษเอาใหม่เอาใหม่
ปัดแล้วกวาดปัดแล้วกวาด
ยังไงนะ
ปัดแล้วกวาดออก
ปัดแล้ว
ไม่ เดี๋ยว อันเนี้ยไม่ใช่ละ
เอา
โอเคผมก็ต่อ
เฮ้ยเนียนเลยอ่ะ
น่าจะ100 กว่าบาท เลย เฮ้ยเนียนเลย นี่ก็ทาสีเลย เป็นการเกงขาแบบว่าใช้ปลายเล็บ จิก เฮ้ย
เจาะเก่งเหลือเกิน
まだこの世界は僕を飼いならしてた。
โอเคครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทาสีห้องนี้ให้กลายเป็นสีขาวสดใสคิดว่าตอนนี้น่าจะแห้งละที่เราโป๊ไว้เมื่อวานนะ เดี๋ยวเรามาขัดแล้วก็ทาสีห้องกัน เดี๋ยวเสร็จแล้วออกมาหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน โอเค โป๊รูกลับเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอมันแห้งแล้วนึงแล้วก็อาจจะต้องโป๊ทับอีกทีนึง ตรงนี้อาจจะต้องเว้นในการทาสีไว้ก่อน เละ กางเกงเละ โอ้โห รู้สึกได้ถึงความขาวเลยทุกคนโอ้ โคตรสวยเลย เฮ้ย โอ้ สวยอะครับดูดิดูดิดูดิ นี่ยังไม่เสร็จนะนี่รอบแรกอันนี้คือสภาพหน้าผมครับตอนนี้ <laughs> ดูดินี่คือสีเก่าไว้อะ เฮ้ โอ้โห เดี๋ยวอาจจะต้องให้คนงานที่บ้านมาช่วยทาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าจะทาเองทั้งหมดคงไม่ไหวงั้นทำกันอยู่3คนจนเป็นช่างแล้วเอาจริงไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ตัดคลิปให้ทุกคนดูนะฮะจะไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วเอาเวลามาทำบ้านอย่างเดียวเลยเฮ้ยแต่สนุกมากเลยถึงมันจะเละเทะเปิดเรื่อง สภาพวันแรกหรือสภาพวันนี้เละกว่ากันนะเนี่ย นี่อะไรเนี่ย เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับ ห้องแรกใช้เวลา3วัน
ห้องแรกนะ ย้ำว่าห้องแรก
ห้องแรก ไม่ได้คิดว่าแบบห้องนี้ห้องเดียวใช้สีเยอะขนาดนี้นะครับผมทาเยอะมากกว่ามันจะแบบขาวเสมอกันอ่ะส่วนในคลิปเนี้ยจริงๆก็ ช้านะครับกว่าจะได้ลงคลิปก็มันมีการแบบจัดการวางแผนหลายอย่างมากนะครับมันต้องรอขั้นตอนไม่ได้แบบว่า ทำได้เลยอ่ะ อาจจะต้องเดินไฟใหม่ก่อนข้างหลังก่อนที่จะเริ่มทาสีห้องเนี้ยมันมีแผนที่จะต้องจัดการอะไรบางอย่างก่อนก็เลยรีบทาสีในห้องนี้ก่อน รอดูใน EP ต่อไปว่าเดี๋ยวจะแบบมีอะไรบ้างนะครับ ก็ EP หน้าน่าจะเป็นการเดินไฟใหม่แล้วล่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะครับ ขอโทษด้วยที่ EP นี้มันมาช้านะครับ แล้วก็อาจจะแบบมีอัปเดตไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งลืมกันไปแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ แล้วก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อน บ๊ายบาย